แต่ในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนก็ต้องอยู่กับชุมชนได้ด้วยนะคะณวันนี้เนี่ยก็มีความกังวลว่าในบางครั้งอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่ไปรวมกระจุกตัวอยู่หรือว่า บางครั้งไม่กระจุกตัวแต่ว่าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีประชุมชนอยู่ล้อมรอบเนี่ยทำอย่างไรที่จะ อยู่กันได้ อย่างยั่งยืนด้วยร่วมกันได้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีแนวความคิดที่จะทางของกระทรวงอุตสาหกรรมที่จะพัฒนาโรงงานนะคะให้แล้วก็พื้นที่นิคม ที่เรียกว่านิคมโรงงานเชิงนิเวศนิคมเชิงนิเวศและในสุดก็ไปสู่ เมือง นั่นนะคะเชิงนิเวศ ร่วมกันกับทางสภาอุตสาหกรรมนะคะซึ่งก็มีโครงการในการที่กระตุ้นให้ผู้ประกอบการเนี่ย มีการ เรียกว่าดูแลสิ่งแวดล้อมและประชาชนเนี่ยนะ อย่าง เรียกว่าอย่างครบถ้วนนะคะในมิติต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการ ให้เรียกว่าใบรับรอง
อันนั้นก็จะจะจะเข้าไปขับเคลื่อนในในระดับ เอส เอ็ม อี ให้ตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับซึ่งอาจจะลดกฎเกณฑ์ลงมาบ้างแต่ให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติได้ดีกว่าปล่อยให้ไม่มีกรอบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมเองซึ่งก็มองว่าโรงงานเนี่ยมีเราเรียกร้องใบรองอสี่ตลอดเวลาว่าเราต้องขอโรงงานให้ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการจัดตั้งโรงงานแต่สิ่งหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าการจัดตั้งโรงงานเราต้องดูแลสังคมด้วยดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะคืนคืนให้กับสังคมเพราะฉะนั้นนโยบายของสภาอุตสาหกรรมตอนนี้ผลักดันในเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากด้วยครับ